สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน โอ้ยเขียนโจทย์เลขผิด จะเอาลงใหม่ด้วยจ้ะ รู้อยู่ว่า <laughs> 6 บวก 2คิดว่าตัวเองบวก 9นึกว่าตัวเองบวก 9ก็เลยเอา7 8 9ตอนแรกคิดว่าจะเอา3ตัวเนาะ ตอนแรกคิดว่าบวก 9ก็เลยเอา7 8 9ตอนแรกคิดว่าจะเอา3ตัวเนาะ7 8 9เนาะ7 8 9คิดว่าจะเอา3ตัว ทีนี้เลยลืม ตัวนี้เขียนโจทย์ผิดนะคะมันเป็น4 2ไม่ใช่2 4เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวลงใหม่ให้ตัวนี้ทิ้งไป ทิ้งไปทิ้งไป ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้าขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ <laughs> ที่เป็นหูเป็นตาให้ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอโทษ ขอโทษที่ทำผิดขอบคุณที่เตือน ขอบคุณมากนะคะเอาใหม่ เอาใหม่นะคะ <laughs> เอ้ยเนาะ โจทย์ถูก ลาอุเซ ล่างจับคู่ ไปไหนล่ะแบบฟอร์ม บวกผิดรีบตอนเช้ารีบตอนเช้าเลยมันเลยบวกผิด ตัวเก่านี่แหละ ใหม่ใหม่ ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยขอบคุณ FC ทุกท่าน ก็เรียนป.4 จบป.4 เนาะ ป.4 ทำหวย แล้วก็แก่พร้อมบอกว่ามันจังลืมหน้าลืมหลัง ไม่ได้แก่หรอกนะ แต่อายุเพิ่มขึ้น1268ขอโทษเด้อเอาลงใหม่ให้ ขอบคุณ FC ที่ช่วยเตือนช่วยแจ้ง0 4 2 6 6 2ตอนแรกคิดว่า6บวก2บวก9เนาะ ก็เลยเอาผิด1 2 3เขียนโจทย์ผิดนะตัวที่2บวก6บวก9คิดว่าบวก9อีกสูตรนะมันบวก9ก็เลยลืม ดูมัน ดูแล้วคิดว่ามันจะมาเอา 9 เนาะ ขอโทษ ขอโทษ ไม่รู้ว่าศูนย์ไปอยู่ตรงไหนแล้ว มันบวก 3 ก็ทำถูกอยู่ แต่เวลาไปลงทำไมมันไปลงอย่างนั้นนะ ก็แปลกอยู่ 78 เนาะ 4 3 12 2 บวก 6 เป็น 8 8 บวก 9 เป็น 7 78 89 เอาลงใหม่ให้นะคะ ตอนแรกนึกว่าบวก 9 เลยเอา 7 เนาะ ที่จริงมัน 7 7 บวก 9 ตัวข้างบน 78 79 88 89 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แก้ไขใหม่ได้ ยอมรับจ้า ยอมรับว่าทำผิด ยอมรับแล้ว ขอบคุณ FC ที่ช่วยเตือน ตัวนี้มันเขียนสูตรผิด มันเป็น 42 แต่แอดไปเขียน 24 เนาะ มันก็เลยผิด ก็เอาใหม่ได้ <laughs> เขียนสูตรผิด ไม่รู้อยู่ไหนที่ เราเขียนสูตรผิดเลย 42 แฮม มันไม่ใช่ 24 เนาะ เขียนผิดในแบบฟอร์มมันนี่ เขียนไว้มันผิดนะ มันเป็น 42 นะคะ ไม่ใช่ 24 แอดเขียน 24 มาเลยผิดนะคะ 78 18 1 2 3 ตัวนี้ผิด บวก 8 บวก 9 นั่นเขียนผิดอีกแล้ว 7 ด้วยจ้า 7 2 3 เป็น 6 6 บวก 8 เป็น 15 2 3 เป็น 6 6 บวก 8 เป็น 14 4 บวก 9 เป็น 13 3 4 บวก บางทีก็บวกถูก <laughs> ขนาดเขียนโจทย์ผิดเลยนี่ มันเป็น 42 เนาะ แต่ผลลัพธ์มันถูกอยู่ <laughs> ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู เขียนอย่างเดียวเลย บวก 1 บวก 7 56 35 36 45 46ใจเย็นๆแล้วนะแต่มันเช้านี้รีบเนาะ เช้านี้รีบไปส่งหลาน เลข7ด้วยจ้ะ โอ้ที่ลบไปซื้อเมื่อเช้านี้ก็ไม่มี เป็น7สีเมจิ สีเมจิเขียนดีกว่าปากกา ซื้อปากกาเมื่อเช้านี้ไม่มีสีเมจิ มันหมด เลขออกไปที่ 46 45 ลมดีป่ะเนี่ย หวังว่าคงจะไม่ผิดนะคะ สุดท้ายท้ายสุด 74 ผิดถูกขออภัยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ <laughs> ไม่ลืมขอบคุณหรอก บางทีแอดก็เขียนผิดนะคะ แต่ผลลัพธ์บางทีเราเขียนไว้ในที่สมุดแล้วเนาะ ดูอย่างตอนนี้ 4ก็ถูก 6ก็ถูก อันนี้ก็เขียน 8 9 อยู่ แต่ทำไมเวลาเขียน นึกว่ามันเป็นตัวนี้เนาะ 7 8 9 เนี่ย เพราะว่าเอา2สูตรชนกันแล้วจะเลือกเอาไง ตัวนี้มันมาที่ 7 8 9 นึกว่ามันเป็นสูตรตัวนี้ กับตัวนี้ ตัวนี้มันก็ได้ 1 7 ก็เลย มันจำสูตรผิด ตอนดูอยู่ แต่เวลาลง <laughs> ไม่รู้ อย่างตัวนี้เหมือนกัน ผลลัพธ์มัน อันที่จริงมันจะมาที่2เนาะ 4 2
วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมนี้ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเข้าคูหา
5 4
ช่วยกันเลือกช่วยกันกา
6 7
ช่วยกันลงคะแนนให้
สลับตัวนี้ผิด
ชาญชัยฉายา
มันเป็น 2 4เนาะเขียนไว้มันเป็น 2 2 4มาดูใหม่ดูตามที่เขาออกถึงรู้ว่ามันผิด ถึงรู้ว่ามันสลับเลขผิด สลับเลขผิดนะคะ ตัวนี้มันไม่ผิด แต่ผลลัพธ์มันถูกอยู่เพราะว่าอะไร ผลลัพธ์ถูกสิ เพราะว่าเราเขียนผลลัพธ์ไว้แล้ว <laughs> ก็เขียนผลลัพธ์ไว้ตรงนี้แล้วเนาะ แล้วก็ดูตามผลลัพธ์ของมันก็เลย มันก็ถูกสิ <laughs> เพราะว่าถูก ดูตัวนี้ที่มันจะผิดไหม ตัวนี้มันก็เขียนใหม่แล้ว 774 ผิดถูกขออภัยลงใหม่ให้ก็ได้ ที่เก่าไม่ต้องดูนะคะ 4 3 1 2 3 บวก 5 บวก 9 4 3 12 2 บวก 5 เป็น 7 7 บวก 9 เป็น 6 6 7 สลับผิด ตอนให้เขาเขียนให้เขาก็เขียนสลับมาผิด เราก็ตามที่เขาเขียนให้ ไม่ได้เข้าไปดูเองเนาะ ที่นี่กลับมาดูเองมันถึงว่าสลับผิด ขอโทษค่ะป.4 ทำหวย ว่าให้ได้เหมือนกัน ว่าให้ก็ได้ 11 1 2 ก็คือ 6 6 1 6 2 7 1 7 2 ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ FC ชอบตัวไหนก็จัดไปที่ 61 71 นะคะ ไปที่ 61 72 นี่กันไว้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ถึงจะผิด <laughs> แต่ผลลัพธ์ก็ได้ แต่ผลลัพธ์มันก็ลงมาเป๊ะอยู่ ขอโทษขออภัยค่ะ ที่ว่ามันได้7ยังไง มันก็มา นึกว่าบวก9ตรงนี้ มันจะมาเป็น 7 8 9 สูตรข้างกันนะ เป็นสูตรบนกับล่างเนาะ เป็นสูตรบนก็เลยมันก็เลย บวก9เนาะ บวก9ตัวนี้มันจะได้7 8 ก็เลยบวกก็เลยผิด ไม่ใช่แก้เตาน้ำขุ่นๆเลย <laughs> เพราะว่าดูตามเล่มมัน บางทีเราก็มองไม่ชัดเนาะ ขอโทษขออภัยแก้ไขให้แล้วนะคะ แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผลลัพธ์ถูกแน่นอน <laughs> เพราะว่าจะเอาแต่ผลลัพธ์มัน ขอให้มันถูกค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัย ล่างอย่างเดียว ไม่สลับบนหรอก ผิดคือผิดถูกคือถูกนะคะ แค่ไม่ลุ้นจ้า ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า